โอ้ย ไปลงหน่อย
ออเดอร์อะไรไหม
สวัสดีครับเราจะมาเล่นเกม
ไรเดอร์ส่งตูด
เกม ไปเจอกันในเกมนะคะ
Shift Anda, kita mulai dengan membaca aturan.
โอเค เออยินดีต้อนรับนะเอาย้ำอ่านให้ดีเลย ให้บริการลูกค้าทุกคนรับออเดอร์ของคุณที่บูลู และส่งให้กับลูกค้าทุกคน เออลูกค้าที่ไม่ไม่ใช่กิม ปีศาจที่คุณสามารถมองเห็นได้ด้วย
เดี๋ยวมาไปฉี่
ตาที่สาม
เดี๋ยวมาฉี่
ลูกค้าที่ คุณย้ายกินอยู่บริเวณไร่ ตรวจสอบอีกครั้งเพื่อดูว่ามีความผิดปกติไหม ไปก่อนที่จะส่งอาหารใช้ดวงตาที่ อ๋อ พี่แชมป์ต้องกดคิวด้วยอืมไม่กดอ่ะ
อืม
ไปไป
Tekan R, tombol R satu, atau tombol sepeda motor di sebelah kanan
ไป รับออเดอร์รับออเดอร์
untuk memunculkan sepeda
มันก็ บอก
มอไซค์ก็เฟี้ยวซะเหลือเกินฟอร์
motor. Tekan Shift kiri, tombol L satu, atau tombol rem tangan di sebelah kiri untuk menonaktifkan rem tangan.
ซ่ามาก มามา รู้อยู่ รู้อยู่
Itu saja, mari kita nunggu pelanggan.
ไป เออคุณได้รับสินค้า คุณได้รับ ไปพร้อม คุณโรตีเอามาอาหาร ให้ฉันรับออเด
Ambil pesanan Anda di warung.
อร์ของคุณ ไปนะ รับมา
เออต้องอยู่ใกล้ๆเชฟก่อนกดเลยกดเลย กดเลยกดเลยรอบ
ทุกคนอยู่ใกล้ๆเพื่อนรับออเดอร์ พี่แชมป์มากอยู่ไกลทำไมไป
Antar pesanan kepada pelanggan.
ไปกัน เร็วดี
เอ้ยยังไม่ยังไม่มาไปไปไป ลุมโฟไหม ลุมโฟไหม ไปเลยขับเว้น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  ปุ๊บโอ้ ดิบอย่าง บ้านหลังนี้ ปกติปกติ
รับของครับ
อุ้ยหน้าเขาแปลกมากหน้าเขาไม่คนธรรมดาแหละ
Itu saja. Jangan lupa untuk mengikuti aturannya.
ไม่รอเลย
ดีเปล่า
นั่นแหละระวัง ไปมันคือถนนสายเปลี่ยวอ้าวอะไรวะเนี่ย
Ambil pesanan Anda di warung.
นี่อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เร็วขึ้นมาก
มันรับอาหาร
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ไป ปุ๊ดปุ๊ดปัตตปิมปุ๊ดปุ๊ด ไปส่งไว้เด้อ โอเค โค้งธรรมดา ผ่านง่ายๆเลยนะ
ด่วนด่วนปลอดภัยหรือเปล่า
ตรงนี้ปลอดภัยไหมเนี่ยอ๋อ ร่วงเช็คก่อนปลอดภัยปลอดภัย
Matur nuwun.
ขอบคุณ
กลับกลับกลับ
ไอ้อาเปียว เราเราคือร้านชื่อดัง ร้านส่งอาหารครับโอ้โหอย่างเร็วว่ะนึกว่าแบบเมียเมียเรากดจีด้วยว่าของจริงใช่ใช่ใช่ของจริง ไม่รู้อ่ะ
Ambil pesanan Anda di warung.
รับออเด อร์ คุณที่บูแต่ยังไม่รู้ว่ามันอาจจะอันตรายก็ได้นะมา
Hantar pesanan kepada pelanggan.
รับออเดอร์นะไป
มันอันตรายหรือเปล่า
ส่ง ไม่รู้ในถนนสายนี้มันเปลี่ยวมีต้นกล้วยเยอะเลยนะไปทางก็ชนทางก็เปลี่ยวอีกอ้าวแล้วผมเลี้ยวเข้าป่าดูดูดีดีดูดีดีอยู่อยู่เหมือนในร้านก๋วยเตี๋ยวอีก
ขับช้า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 ๆไม่ต้องรีบตรงนี้เหมือนรู้สึกอันตราย
เออ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออตรงนี้เราจำได้ไหม
เป็นบ้านเป็นบ้าน
เอ๊
ผีไม่ส่ง
ต้องปิดตา
มันผีทำไงอะ
อย่ามองมันนะอะไรอ่ะรู้ว่าเป็นผีแบบ
นี่เหรอกดตรงนี้เหรอ
อ๋อกดตรงนั้นแหละมันคือออเดอร์ถัดไปโอ้เราไม่ดูเลยอะมานี่เข้าใจแล้ว ครับทุกคน
Ambil pesanan Anda di warung.
ไปซิ่งซิ่งโอ้โหติดถนนไปไปไปถนนสายนี้มันเป็นสายเปลี่ยวไงสายมันน่ากลัวไปใช้แบบชินแล้วไง
โอเคต้องยกเลิก
ยกเลิกแล้วยังไม่ยกเลิกยังไม่บอกเคฟอะ
กดยกเลิกตรงไหน
ยกเลิกตรงนี้ไงเนี่ยแบบไป
ไม่ใช่อันนี้ จี พี เอส
กดยกเลิกอันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
อ่ะน้ำรับอาหาร
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ไปอืมไปส่งอาหารให้ทุกคนกันเถอะไป
คนเดิมนะเขาติดใจนะคนเนี้ย
โอ้ยระวังนะอันนี้เช็คหน่อย มันส่งนี้เหรอ เออ
ครับครับ
Warning, hantu sedang berkeliaran di jalan. Segera duduk di warung.
เดี๋ยวเราต้องไปนั่งลงเร็ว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 
ไปเร็วไปเร็ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิม เมื่อกี้มันคือคำเตือน
นั่ง
ไป ทำไมอ่ะ
มันมีอยู่มีผีบนถนนต้องนั่งก่อน
ใช่เหรอ แล้วมันอ่านกฎยังไง
เมื่อกี้มันเขียนอยู่
โอเค อุ้ย ที่อย่างเยอะเอ็มดูดิ
นะ
ที่เยอะมาก ผมเริ่มเสียงแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
กึบกึบปีนะ
อะไรของมันอ่ะคือภาษาอินเดียเหรอ
ปลอดภัยแล้ว
อะไรเนาะ
มีออเดอร์ไหม
เอออย่าบอกมันกลับมาอีกรอบอ่ะ
มีออเดอร์ด้วย
รับรับรับ
อันนี้เยอะยี่สิบบาท
มันฝากรับมันหน่อยนะ
Ambil pesanan Anda di warung. Hantar pesanan kepada pelanggan.
อ่ะ
ไปปืดปืดประตูปิ้ง ตึงตะตึงตึง ฟิว ชิว มันเชียมนะ ยังดูด้วยมันอาจจะเป็นอันนั้นก็ได้
อืม
ระวังระวัง เยี่ยมเยี่ยมอย่าเพิ่งมาเข้าไปเลยทำทำมันแบบไปคล้ายแบบจะไม่มีบ้านอ่ะตรงนั้นแหละอันตราย ออกมา
เดี๋ยวไปด้วยกันดิ
เป็นบ้านคน โอเคคนปกติ ปกติหรือเปล่าคือปกติ
Iki dikasih tipsnya.
นี่
ไม่นะอ๋อให้ทิปไม่นะตะโกนเสียงดังเดี๋ยวผีออกมากับเร็ว
อืม จริงเหรอ มันใช่เหรอเนี่ย ไป คุณได้รับ โอเคไหนดูซิ
ถูกไหมเนี่ยทางน่ะ
อุ้ย ทำไมเงินมันได้แบบ
Ambil pesanan Anda.
เงินมันเยอะใช่ไหม แบบล้านล้านเข้ามารัวๆฟุบโอ้ยอย่างเท่เลย เฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยวผมฟึบให้ดู ฟึบมีไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาแบบหันซ้ายหันซ้ายมันจะได้แบบง่ายๆอือหือ
Hantar pesanan kepada
ยากแน่
มาส่งออเดอร์กันต่อ
pelanggan.
ไป <laughs> ยังตัวอะไรอย่างเงี้ยมากมาเร็วมาข้างหลัง ไอไปส่งออเดอร์ต่อแล้ว
แล้วยกเลิกยังไงถ้าอยากยกเลิก
อันนี้ไง ถ้าหนึ่งร้อยหกสิบคืออะไรอะ
หนึ่งร้อยหกสิบคือกลับบ้านได้
มั่วแหละ จริงเหรอ
อืม
ไม่เชื่อ เอ้ย
หกสิบสามารถกลับบ้านได้
ไปทางไหน โอเค มันแปลกไหมตรงตรงนี้เราไม่เคยไปอ่ะ อันอันนี้อันนี้เราเคยไปไหมเนี่ย
ไม่รู้ ขับช้าๆขับช้าๆ
ขับช้าๆไปแล้วเฮ้ยหนี หนี ยกเลิกยกเลิก กลับและนั่งที่บู คุณได้รับการแจ้งเตือนคำเตือนคุณเห็นมนุษย์ กำลังเดินอยู่ คุณเห็นได้ได้ยืนยันแล้วว่า ผู้ผิดปกติคุณต้องการยกเลิกคำสั่งไม่สนใจ
กลับทางไหน
ขอบางอย่าง
กลับทางไหนก่อน
เฮ้ย
กดนี่ดิ
ไปไป เราหน้า
กลับเลยกลับเลยกดกลับเลย
หน้าต้องไม่ขอ อะดูถ้าทุกคน
ทางนี้ทางนี้ไปไหน
แบบถ้าทุกคนรู้ช่วยบอกหน่อยนะว่ามันมันคือมันจะกดกลับยังไงอะงงนะเนี่ย ยังไม่ใช่รู้ว่ามันกดกลับยังไง ยังไม่รู้ อาจจะต้องไปขอยกเลิกร้านชาบู ยกเลิกยังไงอ่ะ ยังลองอ่านดิ เออตรวจสอบอีกครั้งเพื่อดูว่ามีภาพปกติไหมเดี๋ยวไปก่อนจะส่งอาหาร
นั่งนั่งนั่ง
เออ
โอเคแค่มานั่ง ออเดอร์ไหม เมื่อกี้เจอสิ่งไม่ดีเลยเลยไม่อยากขายแล้ว
ใช่ไหมมันใช่ที่เดิมนี่ ที่เดิมไหม นี่แหละ รับดิรับอันนี้รับไม่รับอันนู้น
โอ้โห อันนี้ยี่สิบสี่บาทห้าร้อยเมตร
โอ้ยสี่ดอลลาร์
Pesanan Anda di warung.
รับออนออเดอร์มา
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ไปเลย
ไม่ อื
สองร้อยกลับบ้านกันได้น้ำมันตั้งเยอะ
ม เออสองร้อยเยอะมาก สองร้อยสามสิบไปจบที่สองร้อยสามสิบ
ได้ได้สามสิบเอาไปเงินกินมาม่าแล้วกัน
สามสิบ
ห้าสิบน้ำมัน
เอออีกอย่างหนึ่งก็เอาไปเล่นอันนี้ว่ะ
ตังพนง
ไม่เอาเล่นนี้
บอลห้าร้อย บอลสองร้อยหมดเลย
ห้าพัน
บอลสองร้อย
สองร้อยเลยเหรอ เอาเอาเอาจริงเหรอ
จริง
มันไปตรงไหนอะ อุ้ย อืมโอเค
กลับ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 อันตราย
ไป
อันตรายกลับเลยกลับเลย
ตุงจะไป จำทางได้อยู่ เฮ้ยอันนี้ไปทางไหนเนี่ย
ไม่ไปไหนอ่ะ
ยังไปไหนยังไม่รอเลย
ถึงแล้ว
เร็วเร็ว
เอาเชฟเร็วนั่งรออยู่นะระวัง ไม่รู้ว่าถูกไหมถูก
ถูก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 ไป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  ปุ๊บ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 
นี่ดูได้กลับตรงไหนกดตรงนี้จะมีให้กลับบอกกดซีอ่ะ
โอเค
ยกเลิกก่อน ยกเลิกของอันนี้ไม่ดีมันมีคนร้ายแรงนะลูก
เออคุณได้รับเงินคืนสิบเจ็ดบาท
เจ็ดค่าน้ำมันขอบคุณมากเจ้าของร้าน
สิบเจ็ดเหมือนค่าน้ำมันเลยเหรอ
ใช่ มีอะไรไหม
ไม่มี
เร็วต้องการแล้ว เดี๋ยวผมเพิ่มความเค็ม
คุณได้รับคำสั่ง
หกบาทโอ้ยน้อยจังเลย
สิบหกดอลลาร์ เอ้ยเดี๋ยวก็ได้อยู่นะ
Ambil pesanan Anda di warung.
มันจะคุ้มกับการเสี่ยงหรือ
Hantar
คุ้มด
เปล่า
pesanan kepada pelanggan.
ิ เอาไปซื้ออันนี้ก็ได้อร่อยเลยนะ ยังไม่รู้จักเหรอเนี่ยขอขอเฮียจานนึงอ่ะสิบบาทเอง
อ๋อแต่อยู่ใกล้ด้วยสิบหกก็ไม่เป็นไรหรอก
สิบหกบาทคุ้ม
น้ำมันเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
จริงเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก
มาเล่น
แต่รถของเรามันเป็นรถรุนแรง อืมปวดหวีไหมนะ จึงไหมไม่มี
อยู่ไหนอะลูกค้า
หาไหมเนี่ยอยู่ในบ้านแน่ แล้วดูชีฉันต้องไปไกลๆฉัน
ซูมนี่ซูม
อ๋อมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไงลูกค้านี่ นี่
ไปซ้าย
กดแผนที่ดิ
อ๋อเราน่าไปผิดทาง เฮ้ย
ลูกค้าผิดปกติจังเลยเป็นไรลูกค้า
คนนี้ทำไมอ้วนอ้วน
ตะโกนทำไมลูกค้า
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ปกตินี่คือเหล็กลับ เอ้า ลูกค้าทุกคนต้องตะโกนก่อนกินเหรอ
ใช่มัน
อาราโมโซ
มันคือเคล็ดลับ
อาราโมโซ ได้รับคำสั่งโอเค มา
Ambil pesanan Anda.
รับออเดอร์ของคนที่พลู
เมื่อกี้ให้ทิปตั้งยี่สิบหกบาท นี่ร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้โห
ทำงานแค่วันเดียว
เริ่มเลยเริ่มเลย
Hantar pesanan kepada
ส่งเร็วไป รีบส่งเลย
เออส่งออเดอร์
pelanggan.
กลับหลังก่อนนะโอเคไป นี่ตรงนี้ใกล้ด้วย
ใกล้ไม่ใกล้ไม่สน
ไป เลี้ยวซ้ายเพื่อปัดความเท่
ต้องเลี้ยวขวา
ตรงนี้ไหม แค่ตรงนั้นเหรอ
ไปสิรับอะไรดี
ไปบ้างไหม
เคล็ดลับ
เฮ้ย
มันคือเคล็ดลับไป
อาบูอาบูอาบู
กลับเร็วกลับเร็ว นี่กดกดจบได้เลย
ไป ฮะไอ้พึ่งยังไม่ไปยังไม่ไป
สองร้อยห้าสิบ
ไอ้ สองร้อยห้าสิบเจ็ดสิบไป ต้องแบบหิวนั่นน่ะ
สองร้อยห้าสิบ
Ambil pesanan Anda.
พอแล้วอย่าโลภอย่าโลภเดี๋ยวอด
สองร้อยเจ็ดสิบ แค่ป้องกันเอาไปเอา
ได้ได้
เผื่อได้
กลับไปลงบอล
เผื่อได้โชคนะจ๊ะ
แล้วค่อยมาขี่
Hantar pesanan kepada pelanggan.
โอ้ย ไป หิวเงินหิวเงินไปจ้า หิวเงินอยู่ด้วย
อืม
อืม ทางไม่ค่อยเปลี่ยวแล้วเรามาบ่อย ฟึบโอ้โห
ไม่พลาดอ่ะ
เหินเลย
เร็วเร็ว
ไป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  ทางมันเล็กมากเลยต้องซูม
อันตรายไหม
โอ้ยอันตรายอันตราย
โอ้
แม่นแม่น แต่มีโอกาสอยู่ ถึงแล้วนะ เป็นลูกค้า
กลับเถอะ
ลูกค้าอยู่นู่น
ไหน
เขานั่งรอเราอยู่ เอ็มซูมใกล้ๆดิ นี่
อันตรายอันตราย
ขอบ้านแน่ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ไปเถอะมันรู้ว่าไม่ใช่แน่
นี่เหรอหลังบ้าน
ไม่อยากไปเสี่ยงดีกว่า ไปเถอะ ไม่รับออเดอร์ไว้ ครับไป
มันโกหก โกหกเรา
ไป โอ้เสียตังค์ฟรี
มัน
น้ำมันก็เปลืองอีก
สั่งมั่วเหรอ
มันเหมือนหลอกลวงอ่ะ
อันนี้ก็ต้องทิ้งคุ้มต่อ
มัน มันบอกที่แบบที่ไม่รู้อ่ะ โอเค ไป อืม เฮ้ย อ๋อนึกว่าทางแปลก
มานั่ง
ก่อนนี้ไปง่ายๆ ไป เขาเขาน่าทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย เออ จุดไหม ออเดอร์มาอีกแล้ว
เช็คโทรศัพท์
ฮะ
ว้าวยี่สิบเอ็ดจะปา
Ambil pesanan Anda di warung.
เออรับ ออเดอร์คนที่รู้
อาหารยิ้มอาหาร
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ไป ไป แวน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  รถก็อย่างเท่เลยเนาะ
สี่ร้อยเมตรไกลอยู่แต่คุ้มกับเงิน
จริง น้ำมันได้หนึ่งอันเลยนะ ไม่รู้ว่าตังประเทศเขาเท่าไหร่แต่รู้ว่าเราเอาไป
ซื้อรถมาคุ้มเลย
แบบ ตังมันเยอะมันหรูเฮ้ยอย่ารีบนะมันทางมันลงเฮ้ย
ที่เดิมเลย
ทางมันแวงนะทางมันน่ากลัว น่ากลัวไหม
มาตุลูด
ขอบคุณนี่คือ
กลับเร็วกลับเร็ว โอ้ให้ติปด้วยสิบบาทขอบคุณครับ
Warning, hantu sedang berkeliaran di jalan.
คำ เตือน
Segera duduk di warung.
ถนนอยู่
ไปเร็วเร็วเร็ว
รีบด่วน ไปไป ไปใส่
ได้ยินเสียงอย่างเร็วเลยได้ยินเสียงแล้ว
ไปเร็ว
เอ็มรอดแล้วนะ
ผีมันมาแล้วผีมันมาแล้ว อุ้ยเขายังไงวะเนี่ย
รอดปลอดภัยมีเสียงไหม
มีเสียงแบบ จริงจริงรถเร็ว เมียแบบเมื่อกี้ผมผมเมื่อกี้ผมเกือบเดินกลับบ้านผมกลัว
เย้ใครจะทำแล้วสองร้อยเจ็ดสิบเหลืออีกห้าสิบ
อ้าวมันเขียนว่าเราพลาดอันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
มันเขียนว่าเราพลาดอันหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นสมาชิกใหม่วันนี้
เสียงมาแล้ว มันใช่ผีตัวเดิมไหม โอ้ย ค่อยลงหน่อย
ออเดอร์อะไรไหมคุณคุณพี่เจ้าของร้าน
โอ้ ย
นั่งด้วยเชฟ นั่งเชฟได้ด้วย
นั่งอะไรก็ได้ไหม ทีอ่ะพี่ยามพี่ยามกด F อี ดี กด F อี ดี จะได้แบบ เออนั่งกับเจ๊เดี๋ยวเจ๊พาไป
Di warung.
อ่าได้
นี่รับโรตีก่อน
Hantar pesanan kepada pelanggan.
เดี๋ยวขับให้แล้วกัน
เอามานี่มา ยังขับไม่ได้เรื่อง ไป
เชฟขับไม่ได้เรื่องเชฟจะพาฉันแตก
อย่าเชื่อเยอะสิ
เชฟพาตัวเองเกือบแตก
เจ๊เป็นมืออาชีพเลยนะ
เชฟถ้าโดนหลุมศพก็โดนทั้งคู่น่ะ
อุ้ยมันใกล้มากนะมันอันตรายหรือเปล่านะ
ไม่ได้ เขาแปลกๆอ่ะใช่ เขาผิดปกติจริงด้วย
เออ
เดี๋ยวจะให้เขาไหม กลับก่อนไหม ให้ยิงหรือเปล่า
เดี๋ยวอ่านกดสิ
เขาดูผิดปกติอ่ะ
เออคุณต้องยกเลิกจัดส่ง คือ
เขาเป็นคนผิดปกติ
คุณเห็นมนุษย์ กำลังเดินอยู่
อันนี้เที่ยวดู
คุณได้รับการแจ้งเตือน
นี่ไงครับมันเป็นผู้ผิดปกติอ่ะ
ไม่เอานะ
เขาไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สั่งอาหารน่ะ
อืม นี่ก็ดูแปลกๆไหมทำไมทำไมเขาใส่แบบนั้นอ่ะกลับบ้าน
มาให้ขับบ้างคนละครั้งเลย
มา ได้เลย
เชฟบอกทางกลับบ้านนะอยาก
โอเค
ทางกลับไปเห็นไหม
ได้เสมอ โอเค คนละแว้นคนละแว้น
นั่งนั่งนั่งตาเรียกเชฟ อ่าตาตาเรียก
โอเคเดี๋ยวทุกคนมานะเยี่ยมฝากเครื่องแว้นด้วยแว้นเดี๋ยวชิก้อย
มีอะไรอีกไหมครับ เอาของซื้อ ยี่สิบเอ็ดบาทโอ้จ้า
Ambil pesanan Anda di warung.
รับออเดอร์ที่บูส
Hantar pesanan kepada pelanggan.
มาเร็วค่ะ มาอีกแค่อีกสองออเดอร์แบบออเดอร์นี้เสร็จอีกหนึ่งออเดอร์พออ๋อต้องไปกินยำยำ โอเค ไปเลย ขึ้นมาซ้าย
อันนี้อันตรายหรือเปล่า
ไอ้ซ้ายซ้ายย้ำซ้ายอย่าปิดอันนั้นเลยอย่าบอกทางเอง
อะไร
ปิดลูกตาซะ เดี๋ยวพันทักทายก่อนจบ
ตรงนี้รู้สึกว่าอันตรายหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เป็นทางปกตินะ คน มา
Is this Roblox horror game a better version of Scary Story Kiosk?
ไปเร็ว
ไป หนึ่งออเดอร์พอ
มามามาขี่ของเมียมมาของเมียมเร็วเร็วเร็วก่อน
เคียวเยี่ยมเร็ว เคียวเยี่ยมเร็วเร็ว
โอ้เชฟ
ซิ่งฮักกันกัง
เร็ว ซิ่งเลย แล้วหลุมศพจบเลยสองร้อยสี่สิบที่หามา
ไปไปไป เออ
โอ้ยจะขับช้าจังอ่ะ
เออ ไม่สนเลยจะขับเร็วละฟุ๊บ
โอ้โห
อุ้ยน้ำลาย
โอ้มาเจ๊มานั่งรถเรียม
อะไรอะไรจะไปได้ดิ ไป เออ
เออเกือบแล้วเมื่อกี้
เออ ฮิฮิ
เกือบขี้จะเล็ด
ครบแล้วนะครับตังค์นะเนี่ยไปกลับบ้าน
เกือบขี้จะเล็ด กลับบ้านดีกว่าสองร้อยหกสิบเนี่ยเอาไปเล่นบอล
let's go เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
Ambil pesanan Anda di warung.
มีเพื่อน
เฮ้ยเว้นเลยนะ
มีเพื่อน
วัน เออไม่อยากทำต่อแล้ว ดีใจที่ฉันจบ
เย
การทำงานในวัน้นี้ฉันไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
ไม่ต้องกลัวแล้วสองร้อยสี่สิบดอลลาร์เนี่ยใช้ได้เกือบเดือน
สิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นที่ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น part ต่อ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะมาเล่นต่อนะ โอเค bye bye ปุ๊บปุ๊บ